ว่าปจึงมีล้อเขาว่ากล้วยถ้าจะให้เฮือออกกลางนะ โอ้แตงเอาไว้นั่นนะ
นี่ได้5,000กันนี่
ตัดราคาเหมือนเนาะ ได้3,000ก็ได้
คันได้ใหญ่บ่
โอ้ล่ะ
อืม
นี่เนาะโอ้ย เออมันไปใส่ที่ตังแหน่เว้ย เดี๋ยวเอาทีวีอะ มาใส่เดียว
จุดผู้คนก็บอก
เดี๋ยวกับปิดกันนี่ไผ่เข้ามากับเสาบาทเสาบาทบาทเนี่ย
ยังจะมอใช้กะเอาคนนี่
เออถูกกำห้องมันนี่นะ
เป็นโฟสนี่เป็นโฟส
ไอ้ไปไผ่มุ่งบรรพบุรุษบอก
นี่ จะอุกบ้าง
เจ้าอุกกะผมมาเพี้ยวหรอวะเองมาหันไปนี่
ข้าวไปของ
ข้าวกาส่องนี่กะ
ส่งก็ค่อยอะ
ใจส่อง
ไปละ
แล้วก็ออกกูส่องอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนไปกันลูก
โอ้กระถางนะพี่เฮ้ยกระถางใส่ซ้ายบอกเจ้าแล้ว
จัดการนั่นกัน
แล้วมาว่าที่ถูกมา
เออจัดการนั่น
อันอยู่นี่เดี๋ยวพอเนี่ยเดี๋ยวไปละมันมีงานละ
เออนั่นนี่ก็ต้องเอา เดี๋ยวจะได้ส่งได้ลาบนู้น
นี่ละ
พัดคนดีๆอ่ะ
เดี๋ยวมันคิดเลย
อันนี้ปิดเลย
เก้าดอกนี่ข้าวห่อ เจียบไปแล้วกันมัน6 เป็น 7
เอาไล่
ออกมาก็ขอให้มีโชคมีลาภเขาก็เป็นหนี้อยู่นัก
เออไว้กันไว้กัน สาธุขอให้พ้นหายเด้อ ไก่เหล็กออกขอเข้าฝันจิมเตอร์อยากได้เนาะ มีเงินมีทอง บุญ บุญรวมกัน แบบบ้านเราแล้วแต่ก็นางเลี้ยน
ไปนะจะจงเขาไปอย่าไปกับไปเตี้ย
เจ๊แต่ไปเคยอยู่แฟนได้จะได้ แน่นอนนี่นะ จะรู้ออกก่อนที่ปลูก
เดี๋ยวนะป้าเนี่ยป้าก็ลูกพอ
สาธุขอให้มีเหล็กออกมาเด้อ โอ้ หญิงลูกหญิงนวล
เลขหยังนะ เลขหยัง นี่ก็เลขจี้เหรอ จี้ เลขหยังเนี่ย
719
นี่ก็ 719 อีกอะ
เอาก่อนนับมาที่งบ งบ
เลขก็ไป
719 ต้นกล้วยก็ปลูกมาประมาณ 10 กว่าปีเนาะ พอดีมาเที่ยวสวนนี่ครับ มันอุกกับปันไปเจอใส่มันออกนี่แต่ว่า แต่ยังไม่โจกกับถูกเลขบ่อยอยู่
ครับ วันนี้ได้เลขหยังครับ
ได้ 79
79 ครับ เลขติดที่ไหนครับ
7 ติดที่ปี ติดที่กาปี
ติดที่กาปีนะครับ
ครับ ต้นกล้วยอยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ 12 อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา
ครับ
บึด บึด
ลงเป้าหมายไป
บึด ผมจะถ่ายเอา ก็มัน
เมื่อกี้
ถ่ายเอาเสียงมันเปียก
ถ่ายเอานี่นะ
แต่ว่าแน่นอนเนาะ